บัดนี้วันที่22พฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่สองที่ข้าพเจ้านางสาวชราดาเลืองศรีจันทร์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ และสมาธิจดจ่อในอคขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน 1. ชุมนุมเทวดาสามันตาจักกวาเวสุอัตตราคชันตุเทวตาสัตธรรมมังมุนิราชันสุสุนักสุนันตุสัตข้าโมข้าถังสัตเคกาเมจารูเป คิริสิตคาราเตเนจันตริเขวิมาเนทีปรันเถจะคาเมตะรุวะนะคาหาเนเคหวัตถุมหิเขตังภูมิมาจายันตุเทวาชารักขาระวิสเมยขัคขันทพานาคาติดสันตาสันติเกยังมูนิวาราจนัง สาธโวเมสุนันตุาาธัมมสาวนาการูอายามภะทันตาธัมมสาวนาการูอายามภะทันตาธัมมสาวนาการูอายามภะทันตา 2. บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านโมตาาวโวัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสะ 3. บทสวดไตรสารณคมพุทธังสารนังจฉามิทัมังสารนังจฉามิสังฆังสารนังจฉามิทุติยามปิพุทธังสารนังจฉามิทุติยามปิทัมังสรนังจฉามิทุติยามปิสังฆังสารนังจฉามิตติยามปิพุทธังสารนังจฉามิ ตติยมปีทำม,มังสารานังคาฉามิตติยมปีสังคังสารานังคาฉามิสี่บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสารานังอัญญงพุโทโธเมสารานังวารังเอเตนะสัจวเชนะโสธิเมหูตุสัพพธานัตถิเมสารานังอัญญงธรรมโมเมสารานังวารัง เอเตนะสัเนะสจเจเวเชนะสัจเเชนะโสติเมโหตุสัพพานัติเมสาราังอันยังสังโฆเมสาราังวรงังเอเตนะสัจเจเวเชนะโสติเมโหตุสัพพาหมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมงัยยังพระควา สักเกสุวิหารติกปีระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุเนพิคุสังคเนสิทิงปัจจะมาเตหิพิคุสังเตหิสับเพเหวะอารหันเทเตหิทาสหิจะโรกาทาตูหิเทวตาเยยพุยเยนะสันนิปัติตาโหนติพะควตงัง ทศนายพิกขุสัตสังจากอะถังโขอะทโขจะตุนังสัททาวาสต,า,สตายิกานังเทวานังเอตาทะโหสิอายังโขพระควาสักเกสุวิหระรติกะปีระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกขุสังเคนะ สัตทิงปัญจามาเตหิพิกขุสาเตหิสัพเพเหวะอาระหังเตหิทาสาหิจรโรราทาตูหิเทวตาเยภูเย,ยเนะสันนิปติป,ะต,ะปะตะตาโหติพระควะตงังทัสนายญพิกขุสังฆาจายันนูนะมะยัมปิเยนะพระควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาพระควะโตสันเกติปัจเจกะคาถาพาเสยยามาติอทะขูตาเทวตาเสยยาถาปินามะพารวาปุระโสสัมมิชิตตังวาพาหังปะสาเลยยะ ภาษาลิตังวาพาหังสาม,มิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตราหิตาพระคำวะโตปุระโตปาตุระหังสุอาทะโขหตาเทวตาพระควะตังอาภิเทวาเทวเทตาวาเอกามันตัง อาทาสุเอกะมันตงังทิตาโขอเอกาเทวตาพระควะโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสิมหาสาัมโยป่าวะนัสมิงเทวกายาสามาคตาอาคัมอาคาตัมหะอิมังธร,รมามะสมมยะทักขิตาเยวอะอ ปาราชิตาสังสขันติอาทะโขปะอาปาราเทวตาพระคาวะโตสันติเกมิมังคาถังอาพาสิตัดราพิคาโวสมาธทะหาสูงจิตตังอัตโนชุกอาชุกกะกมังสุสา ราถีวะเนตานิคะเหติวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอาทาโขอ,อปาราเทวตาพระคาวโตสันติเกเอ,อีมังคาถังอาภาสิเชตวาขีรังเชตวาปลีคังอินทริขีรังโอหัดจะมะเน มเนชาเตจารันติสุธสุธาวิมังราจากุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอาทาโขอัปาราเทวตาพระวะโตสันติเกอิมังคาถังอาพาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตานี คาตาเสนะเตขะขัดมิสสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติสันตีติอาทะาโขภะควาพิขูอามันเตสีเยภุเยเนะพิขเวท้สสาส ทัะส,ะสุโรกธาตูสุเทะวะตาสันนิปติตาโหติตาตาตถาคาตังทัสนายะพิกขูสังคะจะเยปีเตพิขเวอเหสูงอาตีตามังทานังอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตะปาระมะเยวะ เทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยะคาะเสยยถาปิไมหังเอตารหิเยปิเตพิขเวภาวิสันติอานาคาตาอานาคตามัทฐานังอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระขวัตานังเอตปารมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเยยยะถาปิไมหังเอตารหิอาจิกขิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตติตยิสามิพิขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิพิขเว เทวกายานางังนามามิตัสสุนาถังสาธุกังนามสิกาโรธาพวิสาสามิติเอวามพัควะพันเตติโขเพภุกพิกขูพัควะโตปัจจังโสสูงพัควาเอตถาวะโวจะสิโรกะมนุสสากัดสามิยัตถาภุมมา ตัทธสิตายเยสิตาคิริคามพรังปหิตัตาสมาหิตาปุถูสีหาวารัตลีนาโลมะหังสาพิสามพุโนอาธาตามนาสาสุทธาวิปาสสน,น,นะนะมะนาวิลาพินโยปัญจะสะเต ยัตตวาวะเนกาปิละวัตตะวัฏวัยตตูอามันตายสัทธาสาวเกสาเนีราเตเทวกายาอาภิกันตาเตวิชานะถะพิขโวเตจะอาปักอาตับปะมะกะรุงสัตตวาพุทธาสาา สสาสานังเตสัมปาตุระหุยานางอามานุานสานังทัศนังอปเปเกสาตตามัททักขุงสาหัสสังอะถังสัตตริงสัตังเอเกสาหัสานังอะมนุสานามัททาสูงอปเปเกณนะตมัททักขุง สาธิสัพพาผูถาอะหุงตัดจะสัพพังอภิยายะวะวักขิตะวานะจักขุมาจักโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาาเนระเตเทะวะกายาอาภิกันตาเตวิชาณาทะพิกขวเย โวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุบุพะโรบุพะโสสัตตะสาหัสสาวะยักษาภุมมากปีลาวะทะวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสัสิโนโมทมานาอภิกามุง พิกขูนางสามิติงว่านางชาสาหัสสาเหมะวายาเหมะวาตายักขาภาณตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตย่าสาสิโนโมมธนามานาอาภิกามุงพิกขูนางสามิติงว่านางอิเจเต โ,รโราสรโสโสรสะสะหัสสายะขานาณตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสัสสิโนโมทานาโมทา,มานาอาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังเวสามิตาปัญจะสะตายะขานาณตาวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสาสิโนโมทะมานาอาภิกามุงพิกขูนังสะมิติงวานางกุมพิโรราชาคะฮิโกเวปุลลสะน,นิเวสานางพินโยนางสาตาสาหาสังยาขานางปาริ ปะยิรุปาสติภุมกุมพิโรราชาคาฮิโกโสปาคาสะสามิติงวนานังปุริมันจะที่สังราชาทาตาโรรัตโร,รถัตโถปะสาสติคันทัพพานังอาทิปติมหาราชายสันสิโสบุมปิดปุด ปาปิสปัสะพะหาโวอินทะนามามหาลาพาอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยาสัสิโนโมทะมานาอาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวะนางทักขีนางจะาทิสังราชาวิรุโหตัดปะสาสาติภูมิทันฐานัง อาทิปติมหาราชิยัสสิโสปุตตะตาปิตัสสะพหาหวอินทานามามหาพาลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสิโนโมทนานามานาอาภิกามุงพิกขุนางสามิติงวานังปัชปัชฉิมัชฌะจัทิงราชาวิโรปะโข ภาษาสตินาคานังปาทิปติมหาราชายะสติโสปุตตาปิตาสสะพหะโวอินทามานามหาพะลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสิโนโมทะมานาอาภิกามุงพิกขุนังสามิติงวันนางอุตตราจะ ที่สังราชากุเวโรตัปัสสาสติยัขานังอธิปติมหาราชายะสังสิโสปุตตาปิตัสสาพะหาโวอินทามรามามหภา,าลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโนโมทะมานาอาภิกามุงพิกขุนังสา,ส,าสามิติงวัดนัง ปุริทิสังทัตตะโรโถทักขิเนนะวิโรหกโกปัชฉิเมนะวิรูปะโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสามันตาจัตุโรทิสาทัทะละมานาอัทังสุวเนกาปิละวัะเวเตสังมายาวิโน ทาสาอาคูวัดวัด,วดจานิกาสาถามายากูเกนทุเวเวเวนทุวิทูจะวิทุโตสหจันทโนกามาเสะโสจะกินนุมัตถุนิมัตถุจะปานาโทโอปานามโยจะเวจะเทวสูโตจะมาตาลิ จิตเตจิตตะเสโนจากคันทโภนาะโอราชาชาโนสะโภพอาคูปัญจสสิโข,ขจาวะติมพรูสุริยวังชาสาเอเตสันเจจาราชาโนคันทันพาสหราชุพิโมทมามนาะอาภิกามุง พิกขุนังสาม,มิติงวานาอาทาคูนาภาษานาคาเวสาราสหาตัตตดชากากัมพาตัตตะตาราอาคูปายาคาสหะยาติพิยานุมาทัตะรัฐาจะอาคูนาคายาสาสิโนเอราวันโนมหาทาโค สโสปาคาสาม,มิติงวะนังเยนาคาเรราเชสหาัสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหาสสยสยาเตวนะมัชฌาปตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนาสนามังอภยันตธา นาคาราชาณมาสีสุปันนะโนโตเขมามะกาสิพุโทโธสันหิหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสุรนานังมังกังสุพุทธังชิตาวชิระหัดเถนะสุทสมุทังอสุราสิตาภาตโร วาสาวัตเตเสเตอิทธิมันโตอาสาสิโนการะกันชามหาพิมมาอสุราธานาเวคัสสาเปนะเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนามุจิสหาหสัตตัจจะพริปุตตานังสัพเพ เวโรจัมนากาสันในหีตวาพระริงเสนังราหูพัทธะมุปาขมุงสัมมโยธานิพัททานเตภิกขุน uh ังสามิต ah ิงวะนางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวะรุณาวะรุณาเทวา โสโมจะยะยะยะสานะยะสัสสาสหเมตาการุณากายิกาอาคูเทวายะสัสิโนทัสเสเตทัสสถากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสาสิโน โมทะมานอาอภิกามุงพิกขุนังสาม,มิติงวะนังเวนทูจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยะมา <c oughs> จันทัดสูป,ปะนิสาเทวาจันทามาคูปุรักขีตา สุริยสูปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุรัคิตาหนาขันตานิปุรักคติวาอาคูมันทะพระราหกาวสุนังวาสะโอเศธโถสโกปาคะปุรินทโทเทเสเต,เตทะสักถากายาสเพ นานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสาสิโนโมทามานาอาภิกามุงพิกขุนังสามิติงวานังอาธาคูสาหาคูเทวาชารามาคีสีขาวะขาดิวะอริธากาจะโรจะโรชา จะอุมาบุภนิพาสิโนวรุณาสหัสธรรมมาจะอาจจุตาจะอาเนชากาเสยเลยยะรุจิราอาคูอาคูว่าสาวะเนสิโนทะเ,เททาสเตทะสกาหากายะสัพเพ นานัตะวันนิโนอิท no. ิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสาสิโนมูทามนาอภิกามุงพิก ah ุน ah ังสามิต ah ิงวานังสามานามหาสามานามานุสามานุสุตตะมาขินทา ปาทูสิกาอาคูอาคูมาโนปาทูสิกาอาทาคูหารายโยเทวาเยจะโวจะโรหิตวาสิโนป่าราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสาสิโนทเสเตทสาถากายาสัพเพ มานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันะนวันโตยาสัสิโนโมทามานาอาภิกามุงพิกขุนางสามิติงวะนาง <c oughs> สุก,กากะรุมหาอารุณาอาคูเวคะนาสาสาหะโอทาตะาครหา ปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสาธามตาหาราคาชามิสากาจะยะสะสิโนคะทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสันติทเาเสเตทะเสทากายาสัพเพ นานัตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยสสาสิโนโมทะนะมานาอาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนางเขมิยาตุสิตายามากัตทกาจะอายาสาสิโนรามพิตาการามเเสถาโชตินามาจะอาสัพ อาสวานิมมานารติโนอาคูอาาคูปารานิมมิตาทาเสตทาสากายาสัพเพนานัตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโท โมทามานาอาภิกามุงพิคุนังสามิติงวะนัง